ย่อตัวลงไปขวา3รอบสุดท้ายตรง1ลงซ้าย2ลงขวา3โอเค ทีนี้ครับเช็คกำลังแขนก่อนทำและหลังทำเนาะ เมื่อกี้ที่พระอาจารย์บอกว่าเตรียมกันจริงเตรียมกันจริงไหมจะรู้รอบนี้แหละ เช็คครับเช็คทีละข้างเนาะ เช็คขวาก่อนต้านกัน1 2 3ทีนี้เช็คซ้ายครับต้านกัน1 2 3ทีนี้ให้เขามือวางตรงท้องครับ เข้ามุมขวามือก่อน ขวามือก่อนเนาะทีนี้ครับ ย่อตัวนั่งท่าม้าเนาะสะดือ ทีนี้ให้เขาหันหน้าไปทางซ้ายครับ มือขวาครับจับตรง ท้ายทอยเนาะ ตรงนี้ ทีนี้ครับมือซ้ายครับจับปลายคาง หน้าแขนแขนอ่อนเนี่ยเนาะตรงข้างหน้าแขนก็ให้ประคองแก้มเขาไว้นะ ทีนี้ปุ๊บยืดครับ45องศา45องศาปลายคางเขาครับจะเท่ากับประมาณหัวไหล่เนาะ ปุ๊บยืดให้สุดครับเขาเก่งไหม ยืดให้สุดเขาเก่งไหมถ้าเขาไม่เก่งก็ โน้มลงนะครับไม่ใช่ดึงขึ้นนะ ไม่ใช่ดึงขึ้นนะโน้มลงนะ ปึ๊บพี่เลี้ยงช่วยดูหน่อยครับเอาท่าไว้ก่อนนะตั้งท่าไว้ก่อน ปึ๊บยืดให้สุด ทีนี้ ยืดสุดแล้วเขาเก่งไหมเขาไม่เก่งปึ๊บ สะบัดครับสะบัดมือลง ได้ไหมเอ่ย นี่ครับ ข้างหลัง ทำท่าทำข้างเดียวก่อนนะทำข้างเดียวก่อนนะ อย่าเพิ่งทำอีกข้างนะ ก่อนทำและหลังทำเป็นไงเช็คกำลังข้างที่ทำก่อนนะ เช็คข้างขวาก่อนนะ ต้านกัน1 2 3ทีนี้เช็คข้างซ้ายเตรียมกันจริงไหม1 2 3ต้านกัน โอ้โหไม่มีแรงเลย แสดงว่าสำเร็จแล้ว ทำข้าง เมื่อกี้ทำฟรีอีกข้างหนึ่งเก็บตังค์ ฮะเมื่อกี้ให้ลองก่อน เข้ามุมอีกข้างนึงครับเข้ามุมซ้าย ย่อตัวลง มือซ้ายจับตรงท้ายทอยตรงนี้เนาะฐานกะโหลกนะครับ มือขวาครับจับปลายคาง
เมื่อกี้คางมันไม่เชิด
ยืดครับ เชิดปลายคางขึ้น45ยืดถ้าเขาเก่งอย่าเพิ่งทำนะ ยืดครับเขาเก่งไหมเขาไม่เก่งก็ปึ๊บ สะบัดลง อุ้ย อุ้ย ขำเตียงโยกเลยอ่ะ ข้างๆผมเนี่ย แล้วทีนี้ก็คลายกล้ามเนื้อต้นคอให้เขาหน่อยนึง พอเสร็จแล้วเช็คกำลังแขนครับ เช็คกำลังแขนซ้ายต้านกัน1 2 3มีกำลังขึ้นเนาะ อีกข้างหนึ่ง1 2 3ยังไงครับ เสร็จแล้วเนาะ คอไปแล้วตอนนี้ไปทางไหนต่อ ไปช่วงอกต่อ
กระดูกมันเข้าที่แล้วเลือดลง
ใครถนัดซ้ายบ้าง มีคนถนัดซ้ายไหม ไม่มีเนาะมีแต่ถนัดขวานะผมจะอยู่ฝั่งขวาเนาะ ทีนี้ครับให้เขาทำยังไง
มือพี่เก่งเกินไป
กอดเป็นสามเหลี่ยมครับ พี่มะลุมกอดใหม่
พี่อยากจะเจออย่างนี้
กอดที่ถูกต้องอย่าไปกอดซ้อนกันอย่างนี้นะ กอดให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะ กอดให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะ เมื่อกี้ถูกแล้วพี่
เป็นเราไปใครมาจากแรง
ทีนี้ครับมือซ้ายครับพลิกตัวเขามา มือขวาครับ หาร่องกระดูกครับ หาร่องกระดูก ทีนี้ทำมือเป็นกดไลค์แบบนี้นะ ทำมือกดไลค์อย่างนี้นะ ทาบไปเลย ถ้าโดนกระดูกจะเจ็บทั้งสองคนแต่ถ้าไม่โดนกระดูก เขาจะสบายเนาะ ทีนี้ครับพลิกตัวคนไข้ลง แล้วมีทริคอีกอย่างหนึ่ง อย่าให้ตัวเขาครับอยู่ตรงหลุมนะ ถ้าอยู่ตรงหลุมตรงคอให้เขาขยับตัวลงมา ปึ๊บพลิกมาปึ๊บ พี่ไม่ต้องช่วยพี่ปล่อยสบาย ปึ๊บทาบไปครับ ทีนี้โน้มตัวให้เขานอนหงายเหมือนเดิมนะ กดลง ล็อกศอกหรือยังล็อกศอกดีๆนะ ทีนี้ครับโน้มน้ำหนักตัวลงไป ขยบน้ำหนักตัวลงไปนะพลิกไปปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆไล่ลงมาครับ 3-4 กำมือ
เกรงแขนด้วย ถ้ากำหลวมเดี๋ยวเราเจ็บ เกรงด้วยนะ
ท่าเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะพระอาจารย์ทำให้ผมร้องไห้เลยนะ มันเจ็บมากตอนเด็กๆอ่ะ ได้กันไหมถ้าไม่ได้ยกมือหาพี่เลี้ยงเลยครับ เดี๋ยวพี่เลี้ยงไปหานะ
ลมหายใจครับ
โอ้ยเสียงเตียงดัง
ว่าลมหายใจ โอ้อันนี้คนไข้ชอบเลยอ่ะ
เสียงเตียงดังเลย
นะ คนไข้ชอบเลยชนเขาตลอด
ที่มีนิ้วโป้งออกมาเพื่ออะไรเพื่อเราจะเลาะตามร่องกระดูกครับ
ชน
เนาะ
มันมีการชนตลอดเลยคนไข้ชอบ
เพื่อจะเลาะตามร่องกระดูก
ใช่ติ๊กอย่างเดียวเลยเนี่ย อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
ต่อไป เช็คกำลังขาครับ ต้านกัน ต้านกัน 1 2 3อีกข้างหนึ่ง กดเหนือหัวเข่านะครับ กดเหนือหัวเข่านะ ต้านกัน 1 2 3
ถ้ามือเราวางไม่ถูกเราจะเจ็บมือเอง
ทีนี้ให้เขานอนตะแคงมาหาเราครับ ข้างบนงอ ข้างล่างเหยียดตรง
ดันอย่างนี้เลย ดันสู้เลย
อันดับแรกคือล็อกเข่าเขาไว้นะครับ เอาหน้าขาขวาเราล็อกเข่าเขาไว้นะ หน้าขาขวาล็อกเข่าไว้ เสร็จแล้วครับ ดึงแขนครับ เปิดหัวไหล่
ป่า
ดึงแขนขวาเปิดหัวไหล่นะ หน้าขาล็อกครับ เท้าขยับขึ้นมาหน่อย จะล็อกปลายเข่าชี้ลงเนาะปลายเข่าเขาชี้ลง ทีนี้ครับ ตรงนี้มือขวาครับ ล็อกตรงช่วงสะโพกตรงนี้นะ มือซ้ายครับ ตรงร่องไหล่ตรงนี้นะ อย่าไปใช้ปลายศอกแทงเขานะ ถ้าปลายศอกแทงปุ๊บคือเจ็บนะครับ เราต้องล็อกไว้อย่างนี้นะ เพื่อที่ไม่ให้เขาพลิกตัวลง ทีนี้ครับ ใช้น้ำหนักตัวเราโน้มลงไป เก่งไหมเขาเก่งไหม ตึงไหม ไม่เก่งปุ๊บ ลงน้ำหนักตัวทั้งคู่ครับ พร้อมช่วงเอวด้วยบิดเอวไปด้วยเนาะ อุ้ยไหวสิไหวสิไม่ไหวอะไรอ่ะ เสร็จแล้วเช็คกำลังขาก่อนนะ เช็คก่อนทำและหลังทำครับ ต้านการข้างที่ทำไม่พี่ดันขึ้นสิผมจะดันลง1 2 3อีกข้างนึง ข้างนี้เมื่อกี้มีกำลังใช่ไหม1 2 3โอ้โหเตรียมกันเรียบร้อยเนี่ย พี่ลินต้องล็อกตรงนี้ไว้ดีๆไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บ ต่อไปอีกข้างหนึ่ง
ไม่ลื่นแล้วเห็นไหม
ข้างบนงอข้างล่างเหยียดตรง บนงอล่างเหยียดตรงช่วงขาครับ อันเนี้ย หน้าขาล็อกเข่าเขาไว้ หน้าขาล็อกเข่าเขาไว้นะ เสร็จแล้วครับ ดึงแขนเขาเปิดหัวไหล่ขึ้นเปิดหัวไหล่ออกมาหน้ามองบนเพดาน ทีนี้ปุ๊บ ยืดครับ นี่เขาเก่งไหมเก่งปุ๊บ
เนี่ยไม่เลื่อน
ลงน้ำหนักทั้งตัวนะ
ถ้าเป็นผู้ชายเราถ้าแรงขึ้นเนี่ย
ใครเสร็จแล้วเช็คกำลังขาดูว่าข้างที่ไม่มีแรงเมื่อกี้มีแรงกลับมาหรือยัง1 2 3โอเค เอากันไหม1 2 3โอเค เสร็จหรือยัง เสร็จกันหรือยัง เสร็จแล้วทีนี้ครับให้เพื่อนตะแคงแล้วก็ลุกขึ้นครับ แล้วก็สลับคู่กัน ตะแคงตัวลุกเนาะ
มา สลับคู่กันค่ะ
สลับคู่กันเลย
ตะแคงพลิกซ้ายขวาแล้วก็สลับคู่กันได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรกูไว้ใจมึง กูอย่าไว้ใจกู กูไว้ใจตัวเองเลย เออไม่เป็นไร
พี่ลองดูพื้นที่รอบๆข้างก่อนนะถ้าตื่นมาอีกรอบนะพี่
จำได้ไหม ถ้ากูเป็นอะไรไปกูฝากดูแลแม่กูด้วยโอเคปะ
โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ใครพร้อมแล้วอยู่ในท่าเตรียมเลยนะครับพนมมือ
เตรียมพร้อมครับ
หายใจลึกๆผ่อนคลายนะครับ ค่อยๆหายใจลึก โอ้